ข่าวดีนายกสั่งแจก ของขวัญปีใหม่ 2566 เยียวยาอีก 3 เด้ง แจกเงินสด 5,000 บาท คนจนคนทั่วไปรอรับเงิน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายกสั่งการในการประชุมคณะรัฐมนตรี ครั้งล่าสุดให้จัดงบประมาณเตรียมรองรับเพื่อแจกเป็นของขวัญปีใหม่ 2566 ให้กับประชาชน ส่วนหนึ่งแจกเงินเยียวยาครอบครัวละ 5,000 บาท อีกส่วนใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วงปลายปีผ่านมาตรการยอดฮิต เยียวยาทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนทั่วไป เยียวยาอีก 3 รายการ หลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ครั้งล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้มีข้อสั่งการให้ดูแลประชาชนในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ด้านนายเฉลิมพลเพ็ญสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณระบุว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรี ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้สำนักงบประมาณจัดทำประมาณการวงเงินงบประมาณเบื้องต้น ที่จะใช้ในการเยียวยาประชาชนที่เจอน้ำท่วมในหลายจังหวัด รวมถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจหลังน้ำท่วม และมาตรการอื่นๆที่จะดำเนินการในช่วงปลายปีนี้ สำหรับการให้ความช่วยเหลือประชาชน สำนักงบประมาณได้ตั้งงบกลางช่วยเหลือ 2,000 ล้านบาทเพื่อจ่ายเยียวยาเพิ่มเติมจากเกณฑ์ปกติ ซึ่งจะมีการเยียวยาอีก 3 เด้งดังนี้ เด้งที่ 1 การเยียวยาประชาชนจากสถานการณ์น้ำท่วม เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2565 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ขณะนี้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหายและเตรียมงบประมาณในการเยียวยา โดยใช้หลักเกณฑ์เดียวกันกับปี 2554 และในปี 2559 โดยให้นำหลักเกณฑ์การเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบภัยเมื่อปี 2554 เพิ่มเติมครอบครัวละ 5,000 บาท และในปี 2559 ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ 3,000 บาท เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาต่อไป เด้งที่ 2 การฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วงปลายปีหลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมคลี่คลายแล้ว ใช้วงเงินประมาณ 1.7 หมื่นล้านบาท เบื้องต้นโครงการที่นายกรัฐมนตรีต้องการให้ดำเนินการจะเป็นโครงการที่เคยใช้แล้วได้ผลมาแล้ว ในการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด -19 เช่นเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า จะมีการแจกเงินโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 6 คนละเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนละ 800 ถึง 1,500 บาท ซึ่งก็ต้องรอทางคณะรัฐมนตรี ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด้งที่ 3 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 65 ได้มีมติอนุมัติงบประมาณปี 2566 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นกว่า 302 ล้านบาท ให้กรมธุรกิจพลังงานนำไปใช้ช่วยเหลือประชาชน ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยครอบคลุมถึงการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เป็นวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าตามที่กระทรวงพลังงานกำหนด จำนวน 100 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้ใช้สิทธิ์ประมาณ 5,500,000 ราย โดยกรมบัญชีกลางจะดำเนินการเบิกจ่ายส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม ให้กับร้านค้าก๊าซหุงต้มที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปใช้สิทธิในช่วงตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 65 นี้ค่ะ นี่นะคะก็คือข่าวดีล่าสุดจากทางรัฐบาลสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ